สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน OFFlClAL ครับ พี่น้อง หลังจากอาบน้ำอาบท่าแล้วเรียบร้อยครับ ตอนนี้ทางเวทีเฮากำลังเก็บเวทีครับ บ่แน่ใจว่าร้านค้าร้านขายเฮายังสิอยู่บ่ครับ ยังบ่ทันได้ซื้อเอาแนวกินอยู่ครับ เป็นจั่งใดเนาะ เอ้า สวัสดีครับ ซุปตาร์ตัวนี้แหม อุปาด
ไม่ซุปบักมี่วะ
บ่ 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 ซุปตาร์อยู่ ซุปตาร์ ซุปตาร์ ปาด ผู้สาวคือกระดอกกระเดี้ยแท้เมื่อคืนนี่ ผู้สาวหุ่นสูสีกัน แต่ว่าคนละวัย
คนละวัยเลย
เป็นไดก่อว่าปิ้งอยู่บ่
อะไรวะ
ปิ้งบ่เมื่อคืนนี่ผู้สาว
ก็คิดว่าเป็นรุ่นลูกแหละ
โอ้ โอ้ คิดว่ามันรุ่นลูก
เนี่ยมันก็ห่างกันไกลกว่า
เอาเจ้าของคือผู้น้อยๆหนึ่ง
อ๋อ น้อย น้อย
ฮะ เจ้าของคือผู้น้อยๆหนึ่ง
ยังว่าอยู่ว่า
ขายหยังน้อเนี่ยเนาะ เขาเจ้าคือว่ามีเนื้อทอดอยู่เมื่อวานนี่ อยู่ทางไหน
นี่แหละผมมาซื้อข้าวจี่หม่องนี้
โอ้ย อย่าซื้อไปจักเทื่อเด้อข้าวจี่
ว่าซั่น
ฮะ
ว่าซั่น
มารุ่นแล้ว
มันแข็งบ่
บ่แข็ง
หยัง
จัก บ่มีร้าน
รสชาติเลย
โอ้ย คันมีรสชาติเขามาหยบมาให้เฮากินเนาะ
ยังไม่ห้อยว่ามันเสียบ่
เอ้ย ฮู้จักพอคือสิตายแนวใดมันบ่แซ่บมันน่ะ
บ่ อันนี้แซ่บๆ ว่ามันแซ่บตัวละ
ยังมาหาซื้อทอดซี้นไปซะไปฝาก
หาอยู่เด้
บ่มีติ เบิ่งคักอยู่บ่
ว่าหาเห็น แล้วผมหาบ่เห็น
เขาว่าอยู่ข้างนี่ล่ะ อยู่เลาะๆหน้าประตูขายบัตรนี่ล่ะ เออ มาเบิ่งบ่
ผมไป มองขายก็ เอ้ย ข้าวจี่อยู่เด้อ ไอ้มองรถคัน
โอ้ย คนสิเห็นข้าวจี่แล้วคนสิลืมทอดเนื้อเด้นี่ เพราะว่าเจ้านี่ลาวมักเนื้อแซ่บ
ครับ
เจ้านี่มักเนื้อแซ่บ ย่างไปเบิ่งบ่เฮา
ตอนนี้นะ เหลืออย่างครับพ่อ
ฮะ
เหลือบ่ล่ะครับ
หน่อยยักแล้ว
เดี๋ยวผมลองส่องไปเบิ่งเลย
ไปแล้วบ่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทอดเนื้อก่อน เออ โอ้ย อย่าฟ้อนหลายแม่นหรอ โอ้ย ย่างนำทางก็ฟ้อน บ่อยากอายคนบ่นี่ นั่นเห็นว่าเขาเอิ้นใส่ เขาว่าไอ้ยาวคือฟ้อนมา เออ เอา ทอดเนื้อก็บ่เหลือบ่ อุ้ย เอาไปหยังร้านค้าเปล่า
เออ นัก
แล้วแล้ว
นักก็ค่อยจี้ แล้วแล้ว
ว่าแล้วกูย่างออกมาซื้อก็ดีเมื่อคืนนี่
แล้วแล้ว
โอ้ย แล้วล่ะ ยาวไอ้เฮา เฮาสิไปหากินหยังล่ะบัดนี้
ว่าอยู่ก่อน
ไปปล้นพ่อใหญ่แหลม
ว่าปล้นเอาหยัง
ฮะ
ปล้นเอาหยัง
อุ้ย สร้างมาแต่ FC เราหลายแท้ พ่อแหลมน่ะ FC เราหลายแท้เด้ ผู้สาวเรื่องหางเคียงเฮาน่ะ
ผู้สาว
ฮะ
หางเคียงเฮาล่ะ
ผู้สาวเพิ่นจะมาเสียงใหญ่แท้
โอ้ย
อาบน้ำแล้วล่ะบ่รอ ผู้สาวเขาจะมาสิเสียงใหญ่ อาบน้ำแล้วล่ะบ่นอ
เดี๋ยวเลย
โอ้ ตายละ ไป ย่างเขาทางหลังก่อน นั่น มักอยู่บ่สาวเสื้อดำนั่น นั่น เอาบ่ลูก
หลายใจแท้
นี่ สั่นตัว เห็นว่าผู้สาวว่าหลายใจแท้
เป็นแม่ก็เสียสละผู้ลูก
<laughs> มา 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 พุ่น ไอ้เบนมาแล้วพุ่น สิเฮ็ดหยังก่อนบัดนี้ อันดับแรก
ตอนแรกผมลกขนหน้าก่อน
ฮะ
ลกขนออกก่อน
อุ้ย มีฮอดขนหน้าพุ่นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ เอาไว้หั่นละ มันเป็นขนเสน่ห์
แม่นเหรอ
อย่าไปลกออก เอาไว้ให้ผู้สาวดึง
เออ
เมื่อคืนนี่เจ้าภาพมาจากไส
บุรีรัมย์นี่
อยู่ในบุรีรัมย์นี่บ่ ปี 70 พะวะ โอ้ ปี
นี่ล่ะ
ฮะ
ปีนี้แหละ เมษา
บ่ อ๋อ มันคือว่าง
น่าจะคิวหลุดหรือยังไงบ่ฮู้
อาจจะเป็นคิวหลุดเนาะ
ครับ
ประสานทั้ง
จองไว้โดนแล้ว แต่ว่าท่านได้มาเซ็นซื่อ
อ๋อ มันเป็นงานจองไว้
แม่น จองไว้โดนแล้ว
แสดงว่าคิวลงไว้แล้ว
แม่น คิวลงไว้แล้ว
คิวลงไว้แล้ว
เพิ่นขายบัตรไป 8,000 ใบแล้ว
โห ขายบัตรได้ 8,000
มาเซ็นสัญญาซื่อๆ
เออ เออ
เพิ่งมาเซ็นสัญญา แต่ว่า
อยู่อำเภอใด
อำเภออีหยังวะ อำเภอนางรอง
บ่แม่นดอกนางรอง
อำเภอบ้านกวด
อ๋ออำเภอบ้านกวด โอ้คือพากูไปแต่ทั้งชายแดนแท้เนาะเนาะ
ลองกิน
บ้านกวดนี่ทางไหนนะพ่อ
อำเภอบ้านกวด
ขะแมนติดขะแมบ่
ติดชายแดนนะ
บ่ทันได้เคยไปเลยอำเภอนี้
อำเภอบ้านกวดชายแดน ไทยเขมรล่ะ
เพิ่นอันนี้จองไว้โดนแล้ว คิวลงไว้แล้วอิหยังทุกอย่างแต่ว่า
ไปจั่งซั้นล่ะมันจั่งคนหลายไปหม้องเราบ่ค่อยได้ไป มันจั่งคนหลายมันจั่งม่วน
ทันได้เซ็นสัญญาซื่อ
แม่นครับ
เหลียวออกมาคนอึ้งตึงโอ้ยมันมันเด้ บัดนี้พาบักยาวหาผู้สาวบัดนี้
อย่าเรียนใหม่
เออ นี่ล่ะท่าเต้นกันเขาเล่นเขาก็หาแล้วทำท่าจะแก้ส่งพออยู่ฮุบส่งแล่น
เดี๋ยวเอา ว่ากัน
ได้หาได้ล่ะ
แม่นเขาก็จีบอยู่
เออเดาบึ๊บเดาใส่เขาเฮ้เดาใส่ ทำท่าจะแก้ส่งวันนี้พออยู่ฮุบส่งขึ้น
คนบ่เล่นนำล่ะคันคนเล่นนำก็สิฮาอยู่
คนเล่นน้ำมันม่วน
แม่น
คือจั่งมื้อนั้นคนเล่นนำเราเว้าหยังเออออนำเราเบิดแหม
เออ
มื้อคืนนี้คนบ่ค่อยเล่นนำปานใด
โอ้ยเขาเจ้าก็ บ่ค่อยได้เบิ่งเราเนาะมันบ่มีคนสนิทกันเนาะ เมื่อคืนนี่เขา
อ๋อ มื้อเราเล่นอยู่ไสอ๋อมื้อคืน
ส่วนมากซุมอยู่หน้าเวทีน่ะเขาว่า ไม่เคยดูหมอลำเลยนะเขาว่า
มื้ออยู่ศรีสะเกษแหม เล่นนำเราก็ม่วน
เออ
อันนี้คนเบิ่งในโทรศัพท์ใน YouTube ก็ม่วนนำเดะ เพราะเราเล่นมุกไปมันตบมาซี้แหม
เออ
แต่คืนก็โอเคอยู่
บ่ปานใด มันต้องได้กว่าหั้นอีก ข้อยยังหาหม้องสิใส่กับพ่อใหญ่แหลมบ่ทันได้อยู่เดี๋ยวนี้
ค่อยค่อยปรับไปเรื่อยเรื่อย
เออแต่ว่าได้แล้วมุกหนึ่งได้ ตอนกับซุมพ่อใหญ่ยุทธนี่ได้อยู่ได้หม้องหนึ่งได้หม้อง อายุจักปี เออ13โอ้อายุ13ปีบ่13ปีสิ70แหม <laughs> มันสิได้อยู่ อายุจักปี13ครับ อายุเจ้า13ปีบ่13ปีสิ70 <laughs> เป็นแม่ยังกินข้าว
ไม่กินเลยพ่อ
โอ้บ่ได้ย่างออกมาซื้อเนื้อทอดไว้เมื่อคืนนี่ว่าอยู่ยามมื้อเช้ามันสิบ่หมดก่อนบ่วะ หมดอีหลีแต่ว่ามีอาหารตามสั่งอยู่ทางหน้า
บ่
หน้าโรงเรียน ไปบ่
ไป
ฮะ
ไป
กินข้าวจั่งขึ้นนอนแหม
บ่อยาก อยากว่ารถพวกผมมันสิไปก่อนย้านเพิ่นไปก่อนซั้นเดะ
ก่อนจั่งใดรถขึ้นโค้งไปเดี๋ยวนี้
จอไหม รถจอไหม
เปลี่ยนมาขึ้นรถจอบ่บัดนี้
แม่น
คันของผู้ใดครับ
ไอ้ชาญ ไปก่อนหมู่เดะ
ซันนี่
แม่น
แม่น
ไปซั่นน่ะข้อยไปหาเบิ่งครัวพ่อใหญ่แหลมก่อน หาห้อยเกลือก่อน บรรยากาศครับ บรรยากาศ ได้บรรยากาศ กริ้งเรไร ไปไสต่อครับสังกะสีมื้อนี้
ยังอยู่นี่ครับ
อ๋อ สังกะสียังอยู่อยู่ใช่ไหม เป็นงานอีกคืนหนึ่งบ่ อ๋อ เอา อ๋อ มัน ตึง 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 บรรยากาศครับ อ้อมทั้งพี้ครับ อ่ะ โอ้ ลังก็ขึ้นแล้วล่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ